สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ FC ครับ ใครที่ตามหา SUV ราคาสุดคุ้ม วันนี้มาแล้วครับ ไม่ต้องรอนานครับ FC ครับ Chevrolet Captiva 2.0 ดีเซล ปี 2011 ราคา 219,000 บาทเพื่อนๆสมาชิก ว้าว มาแล้วครับ มาแล้วครับ สีขาว สวยๆ คันนี้ดีเซลตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วครับ สภาพแบบนี้เลขไมล์แท้นะครับ 190,000 กิโลครับ รถตามปีตามไมล์เนี่ยลงตัวครับ ดังนั้นคันนี้เนี่ยตรวจสอบประวัติได้เลยครับ รถดีมากๆ เกียร์เดิมๆ เครื่องแน่นๆนะครับ โอ้โห 2.0 ได้ดีเซลด้วย สวยกริบเลยนะเพื่อนๆ แม็กยังได้ตัวเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยเบียดแต่อย่างใดนะครับ สีบางๆ สวยๆเลยนะครับ โอ้โห เฮียนัทเขาเพิ่งได้มาวันนี้เลย เพื่อนๆสมาชิก รถอยู่นนทบุรีนะครับ อย่ารอช้าครับ 219,000 บาทซื้อสดราคานี้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนเบาๆสบายๆ 5,000 ต้นๆนะครับเพื่อนๆนะรีบมาเลยนะครับ อย่ารอช้ากับคันนี้เลย ถูกมากๆ แต่ผมบอกเลยครับ ซื้อสดเนี่ยโอเคเลยนะครับ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะหากไม่ไกลจนเกินไปเฮียนัทเขาก็มีบริการการจัดส่งรถขับไปให้ดูถึงบ้านเลยนะฮะบางทีก็ขับไปที่ร้อยเอ็ดขอนแก่นนะฮะหรือว่าใกล้ๆโซนกรุงเทพปริมณฑลเขาก็ไปมาแล้วนะครับ เพราะเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ การดูแลให้กับเพื่อนๆสมาชิก ใครสนใจรีบมา test ทดสอบทดลองเลยครับที่เต็นท์เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับโทรมาก่อนนะครับ 0885845375 ว่ารถคันนี้ติดจองหรือยัง ใครดูคลิปนี้อย่ารอช้าครับ รีบเลยครับ วันพรุ่งนี้ก็ได้วันมะรืนก็ได้ครับ รีบมาดูมาจัดครับ ราคาสุดว้าวแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับ ปกติเจนนี้ราคาอาจจะมีบ้างครับ 199,000 แต่สภาพเยินมากครับเพื่อนๆต้องบอกแบบนี้ แต่คันนี้สภาพนางฟ้าครับต้องบอกแบบนี้ครับ 219,000 บาทไปหาไปเช็คเลยนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราก็รีวิวไปอีกหนึ่งลำประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ สภาพเท่าๆกันเลยเพื่อนๆ คันนี้โอ้โห สุดจัดครับ อย่ารอช้า 0885845375 ครับ ด่วนครับ